สวัสดีครับ อยู่กับชอช่างเตี้ยครับ อืม แล้วก็ มาถึงขั้นตอนการ ดามคัสซีนะครับ อันนี้แต่ก่อนมันยังไม่ได้ดามมา ก็เลยจัดดามให้สักหน่อยครับ อันนี้จะ ใช้สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งครับ ความหนานี่หกหุ่นเลย เอาไปเลยครับ หนาๆไปเลย อืม คัสซีก็ตามสภาพครับ มีตำหนิมี ริ้วรอยบ้าง แต่ก็ ไม่เป็นไร ไหนๆก็จะสร้างกระบะแล้วเราก็ดามให้เลยครับ อืม ดามทั้งเส้นเลย นี่นะครับ เหล็กจะดามนี่เราก็ เจาะรูเลยนะครับ สว่านเจาะ เจาะบนหลบหัวรีเวทตัวนี้นะ นี่สำคัญนะครับเนี่ยตัวนี้ บางที่บางอู่เน้นเน้นเร็วครับ เอา เอาแก๊สคว้านเลยครับตัวนั้น ที่นี่เราไม่ ไม่ลักไก่ครับ อืม ถึงเจ้าของไม่ได้มาอยู่เราก็ ต้องตามขั้นตอนครับ ไม่มีลักไก่แน่นอน นี่ครับ มีกี่รูก็เจาะหลบทุกรูเลยครับ ดีที่เป็นรถเก่าครับ หัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ ดอกสว่านเลย ง่ายหน่อย อืม หัวมันค่อนข้าง จะ ผุบ้างแล้วครับ อืม ประมาณนี้ ก่อนจะเอาประกบเชื่อมครับ ก็ ต้องทาสีเลยครับ ช่วยได้เยอะเลย อืม ก่อนจะประกบกันครับ ต้องทาสีครับ เพื่อที่ตัวนี้จะไม่เกิดสนิมง่ายนะ อยู่นานๆไปก็ จะไม่ค่อยขึ้นสนิมเหมือนเหมือนไม่ได้ทา ตัวนี้หักครับยังไม่ได้ ดัดขึ้นมาเลย ก็ดามคัสซีก่อนครับ เอาขั้นตอนการดามคัสซีก่อน อืม ถ่ายให้ดูเลยครับ ไม่มีลักไก่ เหล็กดามนี่ก็มาทาบเจาะ ทุกตัว ก่อนประกบเชื่อมก็ทาสีทั้งบนทั้งล่าง อืม ถึงเราจะไม่ใช่อู่ใหญ่แต่เราก็เน้นครับ เราไม่ข้ามขั้นตอนไม่ ไม่เอาเปรียบเจ้าของรถแน่นอน อ่า ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ